นั่งเอ็นหลังเนี่ยนั่งเอ็นหลังเอ็นหลังเออ
ปล่อยเลยนะไม่ต้องกระยุนแล้ว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยอย่ามือออกมา
เอาศพเหรอ
นั่งกลางนั่งนั่งข้างหน้านั่งข้างหลังนี่นั่งข้างหลังเออ
นั่งข้างหลังเอ็นตัวไปข้างหลัง
เอ็นตัวไปข้างหลัง
หาขยับไปข้างหลัง
ขยับไปข้างหลัง นั่งข้างหน้าไงเดี๋ยวมันจะขยับตูดไปข้างหลัง อาร์ต
หาฟังแม่
ฟังขยับไปข้างหลัง
ตูดอ่ะ
นั่งข้างหลังได้นั่งข้างหลัง
เอ็นตัวไม่ไปหรอก
นั่งนั่งตูดต้องอยู่ด้านหลัง
บังเงียบ
เออ
ขยับ
อยู่ข้างหน้าก็เหมือนก็เบรกมันนะลูก
ขี่น้ำเปล่า
ไม่ใช่เรามันต้องลงมาเอาหาแท็กส่งมา เห็นไหมต้องนั่งด้านหลังถ้านั่งด้านหน้ามันก็เบรก หนูต้องนั่งด้านหลังโอเคไป